น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟมีอะไรเราก็เริ่มพอ
สวัสดีครับ ผมนาย Porntep Pongbun นะครับ ผมเอกสาขากีตาร์นะครับวันนี้จะมาสอนเรื่องการไล่สเกล major นะครับผมทั้ง สิบสอง คีย์ แต่อาจจะไล่ไม่ถึง สิบสอง ก็ได้นะครับผม เริ่มกันเลยครับสเกล C ก่อนฮะเริ่มจาก นิ้วกลางนะครับผมนี่ครับโดนี่ฮะเฟสสามนะครับ สายห้านะครับไล่มาครับโด เร ผมนี่จะไล่เป็นสอง octave นะครับผมอ่าส่วนบล็อกที่สองนะครับฟอร์มที่สอง เริ่มจากนิ้วชี้นะครับผมสายเดิมครับ fret เดิมนะฮะไล่มาครับ ไป นะครับผมอ่าแล้วจบบล็อกที่สองนะครับไปบล็อกที่สามนะครับ เริ่มจากนี่จะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับมา fret ที่แปดนะครับผม สายหกนะฮะ แล้วก็ไล่มาเลยครับ นะครับ จบแล้วครับบล็อกบล็อกที่สามนะครับผมอ่าไปบล็อกที่สี่กันเลยนะครับ อ่าอย่างไวนะฮะ นะครับผมบล็อกที่สี่นะครับต่อไปฟอร์มที่ห้านะครับผม มาสายห้าประมาณเฟสสิบห้านะครับผมมันจะมาเข้ามาลึกข้างในนะฮะ ได้ผิดครับเอาใหม่ครับ นะครับจบแล้วนะครับ สเกล C นะครับผมทั้ง สิบเอ้ยทั้งห้าฟอร์มนะครับผมเฉพาะคีย์ C นะครับผม เอาละฮะ ต่อไปจะเป็นคีย์ F นะครับผมคีย์ F นะฮะ เดี๋ยวเรามาพักโฆษณาสักครู่ค่อยติดตามใหม่นะครับผม
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมัน ทู ที ดี ดี ล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้แต่ไดเกียวทั้งนั้นแหละ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
โด่งดัง รูปอะไรสักได้ทุกอย่างหมีมาลาช้างข้างลิงสิงโต
นะครับ กลับมาเข้าสู่รายการกันต่อนะครับผมคนค้นคนนะฮะ อ่าต่อไปตอนแรกเราอธิบายเรื่อง คีย์ C ไปแล้วนะครับผมต่อมาเป็น คีย์ F ครับเราจะไล่แบบเป็น Circle of Fourth นะฮะไล่เป็นวงกลม C F B flat E flat A flat D flat แล้วก็ G flat B E A D G นะครับผมอ่าครบสิบสองคีย์นะฮะ อ่าตอนนี้มาเราจะมาไล่ดูคีย์ F กันนะครับผมมาเป็นคีย์ที่สองนะฮะ F นะครับเริ่มจากที่แบบหาเราหาแบบฟอร์มที่มัน ใกล้คอกีตาร์มากที่สุดนะครับแล้วก็อ่าผมผมจะเริ่มจากตั้งแต่เฟสที่แปดนะครับผมเริ่มจากนิ้วก้อยนะฮะ แล้วผมไล่มานะครับอ่าฟอร์มฟอร์มเดียวกันเลยฮะเหมือนฟอร์มคีย์ C นะครับผมที่เราไล่แล้วก็มาใช้ได้นะครับผมคีย์ F นี่จะมีติดแฟลตอยู่ตัวเดียวนะครับคือ B flat นะฮะ อ่าครับมาเลยครับ F นะฮะ F A นะครับผม B flat ก็ C B flat นะครับ อ่าครับผมนี่ก็ได้คีย์ F แล้วฮะหนึ่งคีย์นะครับฟอร์ม แรกนะครับผมต่อไปฟอร์มที่สองฮะไล่เหมือนคีย์ C อันนี้เลยครับ นี่ครับที่เราสอนตั้งแต่ตอนแรกไปนะฮะ แล้วก็มาใช้กับ F ได้นะฮะ นะครับต่อไปแล้วฟอร์มที่สองนะครับฟอร์มที่สามนะฮะเหมือนกันเลยครับเหมือนกับคีย์ C ตรงนี้เลยฮะ นะฮะแล้วก็มา เล่น F ตรงนี้นะครับผม นะครับจบแล้วฟอร์มสามฟอร์มฮะ คีย์ F อ่าในสายห้านะครับผมต่อไปเป็นสายหกครับ สายหก เราเริ่มจาก F ตรงนี้นะฮะนิ้วก้อยเหมือนเดิมฮะ แล้วก็ไล่มาเหมือนตีที่เราไล่อย่างนี้นะครับผม แล้วก็มาไล่นี่ครับ F นะครับผมจบไปแล้วฮะฟอร์มที่สาม อ่าคีย์ F แล้วไล่สเกลแล้วก็ควรที่จะไล่กลับด้วยนะครับผมผมก็ลืมอธิบายไปนะฮะอ่าอ่าเราไล่กลับจากคีย์ F ฟอร์มนี้นะฮะ นะครับผมนี่คือ คีย์ F นะครับผมต่อไป ฟอร์มที่สี่นะครับผม อ่าแล้วก็มาไล่ F จากนี้เลย ครับผมฟอร์มที่ห้าฮะฟอร์มสุดท้ายครับ อ่าไล่ผิดนะฮะโทษทีครับผม นี่ นะครับจบแล้วคีย์ F นะครับต่อไป คีย์ F B flat นะครับผมนะฮะช่วงนี้สมองเบลอๆนะฮะ นอนน้อยไปหน่อยนะครับอ่าไปคีย์ B ฮะเหมือนกันนะครับคอนเซ็ปต์เดิมฮะ หาตั้งแต่ที่มันใกล้ต้นคอมากที่สุดนะฮะแล้วก็เริ่มเหมือนเดิมครับสายหกนะฮะเริ่มจากนิ้วก้อยนะครับผม ก็ไล่มาครับคีย์ B flat นี่ จะมีสองแฟลตนะครับผมก็คือจะเพิ่ม E flat เข้ามาตัวหนึ่งมี B flat กับ E flat สองแฟลตนะครับอ่าเราก็ไล่มาเลยครับ ไล่กลับครับผม ครับผม B flat นะฮะฟอร์มที่สองครับ นิ้วกลางนะฮะ นะครับฟอร์มที่สามนะครับผม อืม ครับ ครับผม E flat นะครับหมดแล้วสามฟอร์มนะฮะต่อไปฟอร์มที่สี่เลยฮะ นะครับ E flat ฮะฟอร์มที่สี่ครับฟอร์มที่ห้าครับผม นะครับจบแล้วกับ B flat นะครับผม ไปเป็น E flat นะครับ อ่าเหมือนกันเลยฮะเราก็ไล่ มานะฮะ E flat จะมี สาม flat นะครับเพิ่ม A flat มาหนึ่ง flat นะครับผม อ่าเราก็ไล่ไปเลยฮะ เสียงจะแบบเปลี่ยนหน่อยนะครับผม นะครับ E flat นะครับผมฟอร์มที่หนึ่งครับฟอร์มที่สองนะฮะ เริ่มจากที่นิ้วกลางนะฮะ นะครับผมนิ้วกลางและปลายนิ้วชี้ครับ นะครับผม อ่าไล่ไปแล้วนะครับสามคีย์นะฮะถ้ามี B flat กับ E flat แล้วก็คีย์ F นะฮะหนึ่งคีย์ครับผม ต่อไปเราจะมาเป็นคีย์ A flat นะฮะ อันนี้ต่อคีย์ที่ มัน คีย์ที่สี่แล้วครับผม เอ้ยห้าละห้า ห้านะครับผม A flat นะครับ นะครับเราก็เริ่มเหมือนกันนะฮะต้นคอเราก็หามานะครับผม นี้ A flat จะเพิ่ม D flat เข้ามานะฮะในในใน flat ตัวที่สี่ของของในคีย์นี้ครับเราก็ไล่มาเลยครับฟอร์มนี่นะฮะ A หรือจะนี่ก็ได้ครับสายหกนี้ก็ได้ฮะแต่เราจะเล่นตรงนี้นะฮะ ครับ อ่า โอเคครับผมนี่คือ A flat นะครับ <coughs> ต่อไปคีย์ที่สองฮะ ความที่สองครับผม ครับจบไปแล้วคีย์ A flat นะครับผมอ่าเดี๋ยวเข้าโฆษณาสักครู่แล้วเราจะมา ทาง sharp บ้างนะครับ ครับผม
โด่งดัง รูปอะไรสักได้ทุกอย่างหมีมาลาช้างข้างลิงสิงโต
นะครับมากลับเข้ามาสู่ช่วงนะครับผมช่วงสุดท้ายนะครับผมของรายการคนค้นคนเราจะมาค้นกีตาร์กันนะครับผมในลงคอกีตาร์นะฮะ อ่าครับอ่า ต่อไปครั้งนี้เราจะมาไล่เป็นทาง sharp บ้างนะครับผม อ่าเราเริ่มจาก G ก่อนนะฮะถ้าเป็นไล่จาก C มาเป็นคู่ห้านะครับผม แล้วก็ จาก C ถ้าคู่ห้าของ C ก็คือ G นะครับเขาเรียกว่า Circle of Fifth นะฮะคู่ห้าของมันนะฮะ C นะครับผมอ่าแล้วก็เริ่มจากอ่า C G นะฮะ G จะมี sharp ก็คือ F sharp นะครับผมแล้วก็ไล่ครับเริ่มจาก G อย่างเงี้ยฮะ อ่าสายหก step สามนะครับผมแล้วก็ไล่ไปนะครับ อ่านี่คือคีย์ G นะครับผมต่อไป คีย์ G นะครับผมอ่าคีย์ G แล้วก็มาคีย์ D นะครับผม อ่าคู่ห้าของ G นะฮะคือคีย์ D นะจะมีเพิ่ม sharp มาคือ F sharp แล้วก็ C sharp นะฮะแล้วก็ไล่นะครับ D นะครับผมคีย์ D นะฮะ D form แล้วกันนะฮะ เอาเอาเอานี่แล้วกันครับ นิ้วกลางนะฮะ ครับผมคีย์ D นะต่อไป D แล้วก็ เราจะมาคีย์ A นะครับผมคู่ห้าของ D นะฮะแล้วก็นับไป D E F G A นะครับผม อ่าคราวนี้มันมีสาม sharp คือเพิ่ม มี F sharp แล้ว C sharp แล้วแล้วก็เพิ่ม อ่า G sharp ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เริ่มจาก A ตรงนี้นะฮะฟอร์มคีย์ D อย่างเงี้ยครับผมก็ไล่ไปนะครับ ไป เสียงจะแบบแป่งๆนะฮะ นะครับผมคีย์ A นะฮะ อ่าต่อไปเราจะมาจาก คีย์ A นะครับแล้วเราก็ไป คีย์ E นะครับผมคู่ห้าของ A นะฮะอ่า E major นะฮะ คราวนี้เราคราวนี้เราจะเพิ่ม อ่า sharp ตัวที่สี่มานะครับผมก็คือ อ่าเรามี F sharp แล้ว G sharp C sharp แล้วนะฮะเราเพิ่ม D sharp ขึ้นมานะครับผม อ่าไล่จาก อ่า คีย์อะไรครับ A ไปแล้ว อ๋อ E ครับผมอ่า ก็ไล่ไปแล้วครับ คีย์ E นะครับ E form ที่สองนะฮะ นะครับผมคีย์ คีย์ E นะฮะต่อไป คีย์ สุดท้ายแล้วกันนะฮะคีย์สุดท้ายคือคีย์ B นะครับผมมีทั้งหมดจากห้า sharp นะครับก็คือเพิ่ม A sharp เข้ามานะคีย์ B นะฮะครับเริ่มจาก ผมจะเริ่มจากนิ้วกลางนะฮะสายหกนะครับเฟสที่เจ็ดนะครับผม แล้วก็ไล่เลยครับ นะครับผมคีย์ B นะครับผมเดี๋ยวผมจะแถมให้อีกฟอร์มนึงนะฮะ อ่าอันนี้เป็นสายห้าบ้างนะครับสายห้า อ่าเราจะเริ่มจากนี่นะครับ B ตรงนี้นะครับผมนิ้วก้อยนะฮะ เราไล่มาเลยครับ นะครับผมตะกี้นี้ผมมีไล่ผิดไปตัวนึงฮะก็คือ D นะครับผม เป็น D sharp นะฮะ นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสเกล major นะครับผมทั้ง สิบสอง คีย์นะฮะตั้งแต่เราจะไล่ตั้งแต่เป็นคู่สี่กับคู่ห้านะครับผมเป็นสองฝั่งนะฮะ แล้วนี้เราก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
และแล้วก็รู้ว่าคนที่จบกันไป ด้วยคำที่บอกว่าเราจะมาพบกันใหม่ yeah. มักจะไม่พบกันอีก จากกันคราวนี้ไม่อยากให้ดูโหดร้าย รู้ดี อย่าห่วงไม่เคยจะทำให้เธอต้องลำบาก yeah. และอยากจะให้รู้เอาไว้